แต้มนะคะ กับพี่มาเดียว
เปลี่ยนลุคน้องสแตมค่ะ
เพื่อนบ้านอุ้ยเห็นชุดนี้เป็นแต่คือลูกสาววาซานกันเรียกว่าเบรก
คิดฮอดลูกสาว
เขามาบ้านให้เขาก็ได้พี่น้อง เขาเข้ามาจากประตูแรกเห็นปุ๊บเบรกหาลูกสาว ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ ก็เลยมาหาชุดซื้อเสื้อผ้าให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกนักร้องโตเกียวมิวสิกนะครับ พี่น้อง
อันนี้มีสีขาวไหมครับ
ก็เลยว่าเออเป็นแต่คือสแตมว่าสันดอกนักร้องสาวเพียงคนเดียว โอ้น้องน้ำตาลน้ำลืม
น้องอันนั้นกับมี่เจนนี่ แต่เจนนี่เขามีชุดเยอะอยู่
เจน เจนนี่เราเลือกให้เขาก็ไม่ค่อยได้เพราะนางก็มีสไตล์แบบ เปรียวปราด
อันนี้ได้ไหมนี่
ไหนได้
สีขาวนะ
อันนี้เป็นหากเห็นแต่ไม่ส่งน้ำคือครูกันที่เลยเนาะ
จังหวะเดี๋ยวไปหาส่ง
เยอะมาก
อันนี้ยังไง
แต่ชมพูน่ารักเลยก็เกาะอกบอสเอาตัวไหนคะ
บอสหรอ แม่ฮาวายเยอะมากเลยนะ
ใส่กับอะไร ได้อยู่นะ
ใช่
เอาไว้ใส่เล่น ใส่เล่นยังไงให้ดูดีไหม นี่ไงเบื้องหลังบางคนอยากเห็นเบื้องหลังว่าใครที่เป็นคนจัดชุดจัดเสื้อผ้า
เบื้องหลังนะครับ
ใครที่เป็นคนจัดชุดเสื้อผ้าแบบแต่ละวันให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เลยนะฮะแม่แซมมี่แล้วก็พี่มาเดี่ยวเป็นคนเป็นคนที่แบบว่าจัดเสื้อผ้าให้แต่ละวันต้องยกเครดิตให้ทั้งสองท่านนี้
ไม่ใช่เกลื่อนนะแม่
พอบางคนชมมาชมมามาตั้งแต่แบบเป็นโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยชันใหม่เสื้อผ้าหน้าแพทย์ผู้ใดดูแลนี่เลยหาหน้าผม
ค่ะ
อ่า มาลัยบ้านฮักเข้าได้นะ บ้านฮักน้องแซม
น้องแซม พ่อลุง
กล่องว่าอยู่เลย
ไม่ไงแบบ เอฟ ซี ประทับใจเรื่องชุดก็ต้อง
อ่า
บอกเลยไหนวายู
เสียตายครับเสียตัง
<laughs>